นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดบห้าร้ชาดกันหากชาดกชาดชาดว่าด้วยผู้เอาการเอา,อางาน ในอนาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของมคธทรัตนั้นมีความยิ่งใหญ่และสําคัญยิ่งของพุทธศาสนาควบคู่อยู่ด้วยกันหลายประการหนึ่งในนั้นคือพระเวรุวนารามซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาก็ได้สร้างขึ้นณนดินแดนแห่งนี้โอวาทปาติโมกที่พระพุทธองค์ทรงสแสดงแก่อริยสาวก1250รูปและการบัญญัติพระธรรมวินัยหลายสิขาบท พระสูตรอีกมากมายก็ล้วนถือกำเนิดขึ้นที่วัดนี้ทั้งสิน้รนรวมทั้งบัญญัติห้ามภิกษุสงฆ์อวดอุตริมนุษธรรมหรือก็คือการห้ามอวดอ้างหรือแสดงปาฏิหาริย์ใดๆซึ่งในพุทธสมัยปัจจุบันยังคงพบเห็นกันอยู่นี้<ม>องค์สมเด็จพระาศาสดาก็ทรงบัญญัติตัดห้ามไว้ณที่แห่งนี้เช่นกันเหตุเพราะครั้งนั้นได้มีพระอรหันต์รูปหนึ่ง เพาะเหินเดินอากาศให้ชาวนครราชครืเห็นจนเกิดการเล่าขานเป็นที่ร่ำลือจนแตกตื่นขึ้นมิเป็นอันสงบพระพุทธองค์สดับเหตุดังนี้แล้วก็โปรดให้ประชุมสงฆ์ขึ้นในพระเวรวันมหาวิหารแล้วตรัสถามเหตุจากพระพุทธอนุชาคือพระอานนท์ว่า บัดน,นี้มีพระอาหารหันตสาวกแสดงปฏิหารจนเป็นเหตุให้แตกตื่นสาวกผู้กระทำการเช่นนั้นคือใครกันเล่าภิกษุผู้แสดงปฏิหารนั้นคือพระปินโทละพระเจ้าค่ะได้เหาะขึ้นไปยกเอาบาดไม้จันบนปลายไม้สูงให้ราชคหะเศรษฐีได้ประจักษ์ในฤทธิพระอาหารหันในพระพุทธศาสนาเท่านั้นพระเจ้าค่ะ แต่เมื่อทําโกลาหลขึ้นแก่ชาวเมืองพระพุทธองค์ก็ทรงตําหนิพระปิโฑรละอดีตพราหมณ์ผู้มิริตนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าด้วยการห้ามภิกษุกระทําปาฏิหาริย์อวดอุตริมนุษธรรมอีกต่อไปทั้งนี้ทรงอนุญ,ญาตให้ภิกษุใช้บาตรอื่นใดนอกจากบาตรเหล,ล็กบาตรดินเผาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในครั้งนั้น เหล่าเดือรถีที่มุ่งร้ายต่อพระพุทธศาสนาทราบข่าวก็คิดทำลายเกียรติคุณพระสมณะโคโดมพากันปล่อยข่าวท้าทายให้ทรงสมแดงอิทลิิ์แข่งขันกับตนโดยมีบูรณะกสปะเป็นแกนนำออกหน้าประกาศจะตามท้าทายพระพุทธองค์ไปทุกผลแห่งไปพระโคโดมบัญญัติห้ามไม่ให้เหล่าสาวกสแสดงอิทธิิ์ปฏิหารดูทีลึก จะกล้าแหกกฎมารับคำท้าทายจากเราเอาเลยลูกพี่ถึงข่าวของเราแล้วว่าแต่ลูกพี่จะงัดอะไรออกมาอวดแล้วเนี่ยฮะใช่ใช่ใช่ข้ายังไม่รู้เลยว่าลูกพี่มีอะไรดีขขาวนั้นแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วจนลุ่งรู้ถึงพระเจ้าปิ่นพิสารให้ร้อนรนพระไทยจนต้องรุดมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแต่กลับต้องแปรพระไทยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรับคำท้าทายของเดร์ธีข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญบูรณกัสปะเดียรถีช่างบางอาจนักเห็นศพโอกาสทําทีมาท้าทายพระพุทธองค์ด้วยหมายจะทําลายพระเกียรติคุณของพระองค์พระเจ้าค่าเมื่อบูรณกัสปะเดียรถีต้องการเช่นนั้นเราก็จะรับคําท้านั้นแต่พระพุทธเจ้าค่าหากพระพุทธองค์รับคําเช่นนี้มิเป็นการเสียวาจาแห่งพระองค์หรือพระเจ้าค่า มหาบพิษจงฟังอันเรานี้ห้ามสาวบไม่ให้แสดงปาฏิหารมิได้ห้ามตัวเราเองแสดงท่านอย่าได้วันวิตกไปเลยเราจะใช้มะม่วงแสดงปาฏิหารให้ประจักษ์อืมหม่อมชั้นเข้าใจแล้วดุดพระองค์ห้ามเก็บผลไม้ในอุทยานก็หมายถึงห้ามผู้อื่นนั่นเองมหาบพิษเข้าใจถูกแล้วครั้นในคืนวันเพ็ญเดือนแปดเราจะแสดงปาฏิหารณ์ณนะสามวัฏถีนครแคว้นโกศล พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบดีว่าณที่นั้นคือพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้แสดงมหาปาฏิหารมาก่อนก็ไม่ได้ทรงคิดค้านอีกต่อไปฝ่ายเดียรถีเจ้าเล่เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ตรัสรับคําท้าทายก็ตกใจเพราะคาดไม่ถึงครั้นรู้ว่าพระองค์ดําริแสดงฤทธิ์ด,ด้วยมะม่วงก็พากันรวบรวมพรรคพวกให้ไปทําลายตาัดโคนต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีจนหมดสิน้น เฮ้ยคิดไม่ถึงเลยว่าพระโคโดมอ่ะจะกล้าตกปากรับคำท้าเราแต่ก็ดีแล้วแต่เอพระองค์จะให้มะม่วงแสดงปาฏิหารเนี่ยนะใช่ใช่คิดคิดแล้วข้าก็ยังงงเลยจะเอามะม่วงมาแสดงปาฏิหารยิย์ยังไงกันจะยังไงก็ช่างอ่ะพวกเจ้าอ่ะจงไปกะเกณฑ์พวกเราอ่ะไปเป็นคนต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีให้เกลี้ยงนะได้เลยเรื่องใช้แรงใช้กำลังเนี่ยขอให้บอก แต่ถ้าใช้ความคิดละก็โอ้ยปวดหัวเอา้เอาเฮ้ยไปพวกเราเอา้าฟัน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 กันเข้าไปฟันโกนให้เรียบเลี้ยง <c oughs> ต้นเล็กต้นน้อยลุงฟันเรียบไม่มีเหลือ <c oughs> บูรณะกัะสปะเดอรอถีจอมเ <c oughs> จเลา ยังได้ออกเรี่ยรายหาทุนสร้างหอสูงเพื่ออดบารมีไว้กลางสถานที่ประลองริบไม่มีต้นมะม่วงให้สำแดงอิทธิฤทธิ์ปาริหาแล้วแต่กลับมาเจอหอสูงรลิ้วของเราเข้าให้ดูซิพระโคดมจะทำหน้ายังไงจะยังดื้อด้านแข่งขันกับเราหรือจะยอมแพ้ไปแต่โดยดีมีหอสูงคู่บารมีซะด้วย เี hey, จ่จริงๆเลยลูกพี่เราเนี่ยครั้นเมื่อถึงวันกำหนดแสดงปฏิหารในวันเพ็ญเดือนแปดนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต่างออกหนาอ้อนวอนขอพระพุทธานุญาตแสดงฤทธิแข่งกับเดรัจฉถีแทนพระพุทธองค์แม้แต่อุบาสกบางคนก็ถึงกับแสดงฤทธิอวดยานเพื่อขอพุทธานุญาตประลองแทนเช่นกันข้าแต่องค์พระศัสดาให้ข้าพระองค์แสดงปฏิหารแทนเถอะพระเจ้าค่ะให้ข้าพระองค์เป็นตัวแทนเถิดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียพระเกียรติข้าพระองค์ก็ขออาสาด้วยพระเจ้าค่ะข้าพระองค์เหาะเหินเดินอากาศได้ให้ข้าพระองค์ประลองแทนเถิดพระเจ้าค่ะข้าจะได้สั่งสอนเดียรลีเจ้าเล่พวกนี้ให้ลาบจาจะได้รู้ที่ต่าที่สูงซะบ้างแต่ทั้งสิ้นนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะแสดงปฏิหารครั้งหนึ่งณที่แห่งนี้กระทำด้วยตนเองในการนั้นคนดูแลอุทยานของพระเจ้าโกศลให้นำมะม่วงสุกผลหนึ่งมาถวายพระพุทธองค์ส่งรับมาฉันแล้วนำมเมล็ดออกไปยังลานดินว่างเปล่าใกล้กับหอสูงของเดืรถีแล้วประทานน้ำจากประหัตรดลงจนชุ่ม เม,ม็ดมะม่วงก็ค่อยๆผลิใบเลี้ยงแตกยอดออกมาตัวอ่อนก็งอกงามและเริ่มเติบโตสูงชะลุดขึ้นอย่างรวดเร็วแตกกิ่งก้านสาขากลายเป็นต้นมะม่วงสูงใหญ่เป็นอัศจรรย์แตกช่อผลิด,ดอกออกผลจนสุกเหลืองให้คนทั่อุทยานได้นำมาถวายหมู่สงส่งรวมถึงชาวนครสาวัตถีกันอย่างท่วทท่วะเป็นไปได้ไงอะไม่น่าเชื่อช่างอัศจรรย์ใจจริงๆเลยโอ้โห เกมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นก็วันนี้แหละหอยเป็นบุญตาจริงๆเป็นยังไงละ่ะพวกเดียรธีจ้อยไปเลยละสิท่าเวลานั้นหอสูงเสาตะเคียนของพวกเดียรธีก็สั่นสะเทือนแล้วสุดพังคลืนลงต่อหน้าต่อตาสร้างความอับอายให้แก่เหล่าเดียรธีนักบวชนอกศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พากันหลบหน้าหนีหายไปจากลานประลองหน้ากำแพงนครสาวัตถีจนหมดแม้แต่บุรณะกัะสปากแกนนำก็จำต้องยอมรับในพระบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลบหน้าหนีหายไปไม่มีใครมาพบพานอีกอาจจะแง่าราบคาบพังไม่เป็นท่าเลยจ้าหน้าเจ้าเหลือแค่สองนิ้วแล้วอย่างนี้จะไปสู้กับใครก็ได้ละ่ะเจ้าเหมือนกันนะ น่าอับอายจริงๆเลยพุกสาคุยเอาไว้ซะเยอะไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่น่าอวดดีเลยเราหน้าแตกไม่เป็นท่าเลยอย่างนี่ยจะไปสู้หน้าใครเขาได้อาศัยช่วงชุนลมุนลบไปก่อนดีกว่านับบัดนั้นคือเวลาแห่ยงยมกบปาฏิหาริย์ของพระพุทธศาสดาพระองค์ทรงประทับยืนแล้วค่อยๆลอยสูงขึ้นกลางอากาศ บังเกิดน้ำฟ้ารังสีรุง้งพุ่งออกมารอบพระวรกายทรงเปล่งฉับพันรังสีเป็นรศมีเลื่อมประพัดสอนไปทั่วมหานครของแคว้นโกศลแล้วพระวรกายก็ลับหายไปบนห้วงหาวครั้งนั้นพระอนุรุทธเถระผู้เป็นเลิศทางทิพยจักรสูกล่าวว่า บัดนี้พระพุทธองค์เสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาซึ่งไปจุติเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตที่สูงขึ้นไปอีกสองชั้นเมื่อครบสามเดือนพระพุทธองค์ก็จะเสด็จกลับโลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกัสศักษาช่างน,น่าอัศาจารรย์ยิ่งนักพระพุทธองค์หายวับไปกับตาเลยสาธุ เกิดมาก็พึ่งเคยพบเคยเห็นอีกเหมือนกันโอ้ไม่น่าเชื่อเลยดังคํากล่าวของพระอนุรุตการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ได้บังเกิดปฏิหารสำคัญสงเนรมิตรธรรมรังสีสว่างสวัยทั่วพื้นพิภพปรากฏสิ่งอัจรรย์เปิดสามภพทั้งสวรรค์นรกและมนุษย์โลกให้สามารถมองเห็นกันและกันได้ทำให้หมดความครื่แคลงสงสัยในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดก็เกิดความสมัคคีมีสัมมาทิฏฐิกันทัวนท่วๆณบัตรนั้นเองและในพระเชตวันมหาวิหารเวลาต่อมาเมื่อพระภิกษุพรนานาถึงพระพุทธานุภาพอันมหิทานั้นขึ้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถึงการอดีตครั้งเสวยพระชาติเป็นโคดำล่ำสันขึ้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติเรามีกำเนิดเพียงสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็ยังสามารถทำกิจที่ไม่มีผู้ใดทำได้เช่นกันเมื่อเหล่าภิกษุสฆงอาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้นพระพุทธองค์ทรงรำลึกอดีตชาติด้วยบุกเพนิวาสานุสติยานนำกันาหาชาดกขึ้นมาสาธพดังนี้ครั้งหนึ่งไกลออกไปจากพระนครพระราสียังมีหญิงไม้ยากจนคนหนึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านพักให้คนเดินทางเช่าค้างแรม แล้วรับใช้ดูแลเพื่อรับค่าจา้ายในคราวหนึ่งนางได้รับค่าเช่าที่พักเป็นลูกโขน้อยสีดำตัวหนึ่งข้าไม่มีเงินท้องจะให้อะนะอเอาลูกโขสีดำตัวเนี้แทนค่าเช่าที่พักก็แล้วกันนะเอ ทันทีที่เห็นหญิงม่ายก็บังเกิดความเอ็นดูในโคน้อยนั้นจึงรับเลี้ยงไว้และเลี้ยงดูอย่างดีจนลูกโคดำเติบโตเป็นโคหนุ่มร่างกายกำยำใหญ่โตกล้ามเนื้อเป็นมันเลื่องหญิงม่ายซึ่งสูงวัยขึ้นเรียกชื่อโคนั้นว่าไอยักกาละแปลว่าโคดำของยายนั่นเองามามมากินยาซะนะเจ้าไอยักกาละลูกรักของแม่ <laughs> เทานีนับวันยิ่งน่ารักน่าอินดูจริงๆโคดำอายกาละเองแม้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแต่ก็มีความรักและซาบซึ้งในความเมตตาของแง่งยิ่งนักพยายามตอบแทนพระคุณของหญิงม่ายอยู่เสมอโดยมีเด็กเลี้ยงโคที่รู้ใจกันเป็นผู้หางานลากจูงมาให้แม้สิ่งของจะหนักสักเพียงใดโคดำอายกาละก็ลากจูงอย่างไม่ลดละจนสำเร็จอย่างง่ายดายเสมอมา เอาฮึดจ้ำบึดจํำบึดเจ้าโคอายกาละเพื่อนยาลากเข้าไปลากเข้าไปเจ้าเนี่ยช่างแข็งแกร่งแรงเหมือนช้างจริงๆเฮ้ยไม่ใช่สิต้องแข็งแรงเหมือนโคตั้งหากแมนเสร็จจากการรับจ้างลากจูงสิ่งของเมื่อใดก็มักมีถุงเงินค่าจ้างผูกติดเขาของมันกลับมาให้หญิงม่ายผู้มีพระคุณอยู่เป็นนิดโธโธเจ้าอายการะ หาเงินมาให้ยายอีกแล้วหรือลูกอายะกาละเอ้ยเจ้าไปออกทำงานเหนื่อยยากออกแรงลากจูงสิ่งของมาทั้งวันคงจะเหนื่อยหน้าดูเลยนะมานี่มาพ่อคุณเดี๋ยวยายจะอาบน้ำหาหญ้าอ่อนๆให้เจ้ากินนะล,ลูกนะครั้งหนึ่งมีเกวียนบรรทุกสินค้าเกิดตกลม่ลมคโครนอยู่หลายเล่ม โคและคนของพ่อค้าไม่อาจฉุดลากขึ้นมาได้พ่อค้าจึงประกาศหาผู้รับจ้างด้วยเงินถึงหนึ่งพันกระสับครั้งนั้นเด็กเลี้ยงโคก็เข้าไปตกปากรับคำแล้วนำพ่อค้าไปหาโคดำอายกกาละจอมพลังนี่น่ะลรอโคดำอายกกาละจอมพลังที่เจ้าว่าใช่แล้วท่านพ่อค้าอายกกาละยอดโคดำของหมู่บ้านเราท่านต้องพูดจากับเขาดีๆด,ด้วยค่าจ้างตามที่ท่านประกาศไว้เถอะ รับรองพวกเกวียนทั้งขบวนเจ้าอายกาละชุดลากได้แน่แนพ่อ้าพอใจในลักษณะอันเลิศของโคดำอายกาละจึงทําตามที่เด็กเลี้ยงโคแนะนํำทุกอย่างเมื่อมาถึงที่เกวียนตกหลมโครนเจ้าโคดำอายกาละยอดกระตันอยู่ก็รวบรวมพละกกาลังทั้งหมดที่มีชุดลากเกวียนอย่างมิได้ยอด้อใจในจำนวนเกวยน กลับมีาานะจะตอบแทนบุญคุณหญิงไม้ด้วยชีวิตชาวตำบลที่มาชุมนุมดูต่างตื่นใจและคอยเอาใจช่วยลุ้นกับความพยายามของไอยการะเอาเลยเจ้าไอยการะจอมพลังออกแรงดึงเข้าไปข้ารู้ว่าเจ้าต้องทําได้เฮ้ยเฮ้ยเกินขยับแล้วเจ้าไอยการะออกแรงดึงหน่อยอึ๊บอึ๊บโอ้ย นี่เจ้าช่วยเจ้าอายการะลุนอยู่แล้วข้านึกว่าเจ้าเบ่งลูกซะอีกทกใจหมดเลยฉับพลันกียนทั้งขบวนก็เริ่มขยบจนในที่สุดกียนทั้งขบวนก็ขึ้นจกหลมโคลนได้สําเร็จได้รับคําชมเชยจากชาวบ้านรวมถึงรางวัลค่าจ้างจากพ่อค้าแม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดแต่โคดําดอายการะก็ดันด้นเดินทางนําค่าจ้างที่ได้กลับไปให้หญิงไม้ ระหว่างทางต้องหยุดพักไปตลอดทางเหตุเพราะใช้แรงไปจนหมดสิ้นแล้วนั่นเองหญิงไม้เมื่อทราบเรืองก็ถึงกับหลั่งน้ำตานางโอบก,กอดและหาน้ำมันสมุนไพรามาลูบไล้โคโดำอายกาละที่เลี้ยงดูมายังห่วงใหญ่พรางรำพันดุดว่ามันเป็นบุตรชายมิใช่สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นเจ้านายทั่วไปโธ่เจ้าอยายกาละลูกรัก ถึงเจ้านี้จะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแท้ๆแต่ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐมีความกระตันอยู่รู้คุณมาเถอะพ่อยายจะเอาน้ำสมุนไพรมาทาให้เจ้าคลายความหนื่อยล้าน,นะพ่อการเวลาต่อมาอีกหลายปี ทั้งหญิงไม้และโคดำก็สิ้นอายุไขจากโลกมนุษย์และยังผูกพันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในชาติพบต่อๆมาดุดก,กันกับคนเราที่ผ่านพบคบหาช่วยเหลือกันในทุกวันนี้ในพุทธกาลสมัยหญิงไม้กํกำเนิดเป็นพระอุบลวันนาเถรีโคดำอายการะสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า รกระคถาประจำชาดกยะโตยะโตครุยะโตคัมภีระวัตตนิตถาสสุกันเนหิยุยชันติสุวาสสุตันวะหะเรทุรังในที่ใดๆมีธุระหนักมากในที่ใดๆมีหนทางลึกคนทั้งหลายก็เทียมโคกันนะะในที่นั้นๆโคกันนหะนั้นเล่าก็ลากภาระนั้นไปได้